อ่ากินข้าวเด้อลูกเด้อกินข้าวเลยพ่อเมื่อปะก่อนเด้ออีพ่อสิไปเวียงอืมอีพ่อไปเวียงห้ามือเด้อลูกเด้ออีพ่อไปอัดเพลงลูกอยู่นี่ท่าอีพ่อบ่ทิมบ่ปะไปซะหรอกอีพ่อไปเพลงอัดเพลงแล้วอีพ่อก็สิเมื่อเด้ออ่ามาหาพวกลูกนั่นแหละเอาเขาเอาน้ำให้ลูกกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะกินปองปลาซั่นโอ้แม่ทเพชรก็มาเล่นน้ำเนอะจะได้ครอบมันสักคนก่อนอยากกินหยังเรามากินน้ำกันเด้อเด้ออยากกินหยังกินน้ำกันเด้ออ่านี่คือการลี่อยากให้อยากอยากให้ไอ้ไปจักมือจึงมานะ
เอ้ยน้องอายไปจักมือจิมา
อ่าอยากอยากให้ไอ้ไปด้นหรือไอ้ไปไวอยากให้ไอ้ไปบ่อยากให้ไอ้ไปบ่
บ่บ่ไปละอยู่นำน้อง
บ่ให้ไป อยู่น้ำน้อง
อืม
อ้าวไอ้มีเพลงเด้ไอ้จะได้อัดเพลงเด้เอาตอนเบิ่งลูกเด้อเป็นซั่นน่ะอยากรับหรืออยากให้อยากให้เนอะอยากให้หรืออยากรับ
อยากรับ
อยากรับบ่แม่นอยากให้ <laughs> อ่าของกินไอ้กระปะแล้วเมียกระปะแล้วเด้อแม่เฒ่าเด้อพากันกินนำกันมันน่าสิเอามุ้งเอาผ้าเสื้อมาให้ตึมเด้ออ่ารอบต่อไปจิ
แม่เอามาโทรศัพท์มาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์
มาโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์
<laughs> อยากได้โทรศัพท์
ไปไปไปคนเดียว
อืมไป
ไป
ไปเห็นยัง
ไปลูกเอานกไม้
เอาหน่อไม้แล้วโทรหากันเออเนาะอาหารหน่อไม้ก็สิได้โทรศัพท์อืมเบิ่งบัดนั้นลูกสิซื้อหาเด้ออ่าอันนี้แหละบอกเขาตุจันให้กันเนาะพ่อเอ้ยมีหยังแล้วก็ซอกกินบ่ลูกบ่หลานทาเด้อลูกสิได้ไปเวียงอ่าได้ไปเวียงห้ามื้อห้ามื้อลูกมาเด้ออ่าพากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็กินแล้วก็ล้างถ้วยล้างบวงเด้อล้างถ้วยล้างบวงคือลูกพาเฮ็ดนั่นแหละแล้วก็ปองปลาหันอยู่หันอ่าซีนก็อยู่หันเด้อทุกอย่างอยู่หันแล้วเขาก็ยังมีเกลือเป็นนัวมีอยู่เนาะนี่ยังได้อยู่เขาเขาได้อยู่นั่นเด้อตึมตึมเป่านึงเบิ่งจะเบิ่งอนุญาตเบิ่งเนาะนี่เป่าหันก็ยังเป่านึงอ่าอันนี้บ่นอนบ่นุ่นเจ้านั้นบ่นุ่นก็มาบ่นุ่นไปยำกับดักยำแฮวเนาะมื้อนึงอีนุ่นก็มาแหละเด้ออืมนี่กินแล้วพากันล้างนี่นะเมียนปอน้องเต้ากินน้ำ <laughs> น้องเกาน้องเต้ากินน้ำเต้ากาโอ้ลูกใส่อันนั้นแม่สุกใส่ซอกพากันใส่
แม่
ซอกจอกใส่โออืมจะซี่พี่น้องเอ้ยได้สั่งได้ลาเพิ่นอันนี้เป็นของอยู่ของกินเนาะเป็นอาหารแห้งเนาะเป็นประเภทสินสวรรค์เป็นแจ่วบองเนาะนี่แล้วก็สินหมูฝอยเนาะ
มือไว้
หมูฝอยอ่าตัวนี้ก็นี่ลูกโดยโดยกินหมดแล้วลูกจึงกินหมดแล้วลูกจึงนั่นเด้อกินหมดแล้วลูกจึงเนี่ยก็กินหมดแล้วจึงเจาะท้องมาเด้ออืม อืมสั่งกินแล้วกับข้าวเด้อเด้อ ข้าไปเลยเนาะ ฮะไปบอกแม่เฒ่าบุมื้อนึงก่อนเนาะ ขอแม่เฒ่าบุก่อน บ่เพิ่นดังไฟเนาะพี่น้องเนาะ สิใส่ก็บ่กะบ่ปะแต่ฟืนแต่ไฟ นี่โอ้ย ถ้าพวกเจ้าบ่มาเห็นข้อยก็จักสิเกิดจังใดขึ้นเนาะชีวิตพวกเจ้าก็ได้ จะได้ซื้อเอ่อ หาแม่เจียววอนเพิ่นยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังให้ซื้อผ้าเสื้อตึมเนาะ เสื้อตึมคนละพื้นโลดล่ะ ซื้อผ้าเสื้อแล้วก็ซื้อมุ้งแด่ อืม จังได๋แม่เอ้ย กินข้าวสวยแล้วบ่ ข้าวสวยแล้วโอ้สกับเนาะแจ่วคักไข่ละจำกินเด้อ แล้วอันลูกสิได้ไปเวียงก่อนเด้อลูกไปอัดเพลงก่อนเด้ออืมห้ามื้อห้ามื้อลูกสิมา ลูกอัดเพลงแล้วลูกสิมา คันลูกดังแล้วลูกได้ดีมีหน้าแล้วลูกก็สิเอาเงินเอาคำมาสร้างมาซ่ามาซื้อทุกอย่างเอาช่วยอีพ่ออีแม่คือเก่าเด้อ ดูแลตัวเองให้ดีอาบน้ำเด้อบ่ได้อาบน้ำจักเทื่อแม่นบ่ มันเป็นหนาว <laughs> ได้อาบน้ำได้เด้อ
มาสิเจ้าเยอะเลย
เออ เออ อืม พิจารณาการมันเนี่ยก็พยายามอาบน้ำเด้อบ่อาบน้ำแล้วเป็นไข้เออเป็นไข้มันหนาวเอออืมแม่นแล้วมันอ้วนมันก็เหม็นอีกอืม ลุกไปลุกเวียงมาแล้วลูกสิอาบน้ำหาเด้ออืม นั่นแหละบ่ต้องเป็นห่วง ลูกลูกก็ สิไปพุ่นละก็สิกลับมาเด้อ อาจจะได้ก็อวยชัยให้พรให้ลูกเดินทางปลอดภัยเด้อ อ่าแล้วเฮ็ดเพลงก็ให้มันดังเด้ อ่าลูกเฮ็ดสองเพลงเพลงหนึ่งเพลงอ่าเสียงเพลงแทนกาย อ่าการประพันธ์ของอาจารย์แม่ไพวันเมฆอรุณเพลงที่สองเพลงฮักสาวมือสองเป็นเพลงประพันธ์ของลูกเองเด้อ อืมอ่ะนั่นๆได้แม่เด้อบ๊ายบายเด้อเอาแล้วเจอกันแม่เอ้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า บ่าวบุญนำก็จะได้อ่าเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บเดินทางกลับบ้านกันจังซี่แหละ อืม ได้สร้างได้ลากันจังซี่แหละพี่น้องก่อนสิได้กลับก็ได้ เพราะเขาจะเป็นห่วงเซาลีบ่อยากให้ไปไสเลยเด้ โดยลูก อ๋อ เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่าถ้าบ่มีบ่าวบุญนำและสาวนกเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นว่า เบิ่ง มานี่พ่อปัดฮะ พ่อเอ้ยว่าแม่ เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นพ่อเอ้ยเด้อ บ่แข่งกันเด้อลูก เด้อ นะลูกเจือ
พ่อเอ้ย
โดยอืมอืม <laughs> จะกินละกินกับข้าวแล้วอืมข้าวกะอย่าลืมนะมื้อแลง
พานั่งพาไป
เอ้ามื้อแลงเราตึมจังได๋มาเข้าเด้อบ่ต้องคานเด้คานบ่มีหยังกินแลงก่อนเห็นบ่ลี่มาลูกกินข้าวมาไหมกินข้าวลายไอ้ชิเมื่อก่อนไหมมาลูกจอมกินข้าวแล้วบ่ซีนหมูฝอยอันนี้นะเนาะ
ว่า
อืม
ไปกินไป
อืมเพื่อนเขาไปทิมแล้วพอจ้าจันบ่มากินข้าวมากินเด้อ
ไปจันบอกกิน
จานบอกกินเนอะ
อีจันอีจันเจ็บท้อง
อืมจานเจ็บท้อง <laughs> ลูกเต้าลูกบกกับข้าวเด้อลูกบกกับข้าวเมื่อกี้จอบปองปลาปองนึงแล้วเนาะเพิ่นก็พากันกินแล้วฮะถือว่าท่านผู้ชมเนาะจังซี่แหละคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวบุญนำจะได้กลับบ้านแล้วก็เตรียมเครื่องไปหาเดินทางไปทางนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือไปเตรียมอัดเพลงคือดังที่บ่าวบุญนำได้ว่าเนาะแล้วก็จะมีเวียกหลายๆอย่างแด่ประมาณห้ามื้อแล้วก็จะได้กลับมาหาอ่าลูกๆหลานๆหาพี่หาน้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาถือว่าคลิปนี้เนาะบ่าวบุญนำก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะและเรื่องราวต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี.